สวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผมมื้อนี้ ได้เดินทางมาฮอดบ้านพ่อวิชัยลานแตกเนาะพี่น้องที่มาตามแนวทางของพ่อวิชัยกันเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นสิเน้นย้ำให้ตัวใดพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบเก้าละโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว งวดที่แล้วเลขพ่อก็เข้าศูนย์หกหกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ให้ล่างเข้าหกศูนย์ศูนย์หกเต็มๆโอ้ คุ้มไว้อย่างดีคนบ่พ่อเดี๋ยวนี้ คุ้มไว้อย่างดีคนบ่เดี๋ยวนี้ รถนี่แหม
โอ้ยกับพวกไว้แค่ละว่าให้มามามาเขาห้องนี่มามาแบตที่ผมเนาะ มันมามาเขาจะเสีย
เอาเอาบอแบตมันหนีซะบ่
หมอก็ได้ใช้รถไถไงเนี่ย
โอ้
ปกติมันจะเอาของมานี่
เขามาจอดทางในนี่
เออ
โอ้แต่ว่าหงึด แต่ว่าหงึดแต่ว่าขับได้นี่ล่ะ
เออครับไปใช้กับครับไปเรื่องไปห้อนอุดรก็ไปดิ
นี่ไปฮอดอุดรนี่รุ่นนี่ อีหลีบ่พ่อ
โอ้ยอุดรไก่ตัว
ไปฮอดอุดรพุ่นน่ะรถคันนี้น่ะ แต่ว่าหัน แต่ว่าหันถอดแบตมันออกไปใช้รถไถดิ
เออ
พ่อก็คุ้มไว้อย่างดีเนาะ
ทะเบียนมันก็อยู่หันละแต่ว่าหอยข้างหน้าที่นี่
โอ้แสดงว่า ถูกต้องหมดตัวนี้
คือบทตัวแนวแต่ว่าบ่ต่อเข้าต่อแล้ว
โอ้เซาต่อเอาคือไปอุดรได้พ่อคือกล้าไปอุดร
ไปได้เขาจะว่าอย่าง
ฮะ
ก็ขับไปเลยเนาะ
เอาภาษีมันขาดคือ
ไม่เห็นเขาว่าอย่างดีเหรอ ตำรวจก็ยืนพึ่งหัวไว้
<laughs> โอ้ที่โทษไปฮอดเมืองอุดร
ต้องหามันก็ไปตลอดเลยก็ตะกี้ก็ลงหัวแดงเรารถคันนี้เราไปสั่นตะกี้ไปแข่งของพื้นของไปก็เป็นคันนี้เราไป
อืม
ไปได้มาในแนวเด็กไม่สูญมาของพื้น
ศูนย์บ่ศูนย์หน่อย ศูนย์หน่อย
ศูนย์หน่อยเด็กมันบ่
อืม อันนี้พ่อให้แตะตองวดเนาะ
เออ
พ่อให้แตะตองวดขี้ แต่ว่าบนพ่อให้ศูนย์เด้ อันนี้อันนี้ให้ต่องวดนี่
เออไก่สามศูนย์กับศูนย์เจ็ดนั่นล่ะเลขบนนั่นน่ะ
นี่แหละพ่อให้ศูนย์เก้า
เออนี่ล่ะศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
แต่ว่าตัวสามศูนย์น่ะมันมันสิเข้าบ่
แต่ว่าสามศูนย์มันพ่อบ่เขียนลงแต่ว่าเว้าเว้าในคลิปอยู่แต่บ่ได้เขียนลง แต่ว่า
บาในตัวนี้ ตัวนี้ให้หนักตัวนี้
เออให้นักกันเจ็ดสี่
ให้เป็นเลขล่างตัวนี้ให้หนักตัวล่างนี่
เจ็ด เออสี่เจ็ดเจ็ดสี่
เออ ตัวนี้ครับมันตัวศูนย์เจ็ดนั่นละ ตัวนี้ละแต่ว่ามันจะเป็นล่างก็เป็นบนนั่นล่ะ
แต่ว่าเลขมันหน่อยคู่เฮ็ดเป็นบนล่าง
บ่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 หลายคู่คือเก่า
อันเฮ็ดคือแม่เพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็ยังได้ถือคุงวด อย่า
มันเหตุการณ์เรื่องของเขาแล้วเฮาเฮาบ่จับหลายตัวมาเลข
เอออย่าไปแยก อันอัน
เรียกแล้วเนี่ยอย่าป๋าศูนย์ดิ
อ๋อ
นักศูนย์นี่เลขเฮาแต่ว่าเลขผู้บ่มีก็สร้าง
โอ้ยบ่มาจังไดเลขเลขสามศูนย์ ตรงหลาย
นั่นล่ะตัวสามศูนย์เนี่ยเป็นตัวสามศูนย์เออมันเป็นห้าสามศูนย์นี่เลขเฮาสามตัว
พ่อมีสามศูนย์พ่อแม่นบ่ โอ้เลขสามตัวห้าสามศูนย์
เออมันเป็นห้าสามศูนย์
ว่าแต่ว่าพ่อเออแม่นอยู่บนพ่อให้
เออมันเป็นตัวห้าสามศูนย์
บนพ่อให้ศูนย์ เออขี้เขียนลงใส่เนาะห้าสามศูนย์เขียนไว้ล่างนี่บ่ฮะ
เขียนเขียนตัว
เออเขียนไว้ล่างนี่ก็ได้ดอกเพราะมันเป็นเลขบน
เออ มันเป็นเลขบน
ห้า
กายาว่าบนก็เอาล่างน้ำ
ห้าสามศูนย์
หาสามศูนย์นี่นี่ตัวตัวแหนนมัน
อืม ตัวแน่นที่
อืม
เขียนเขียนสามศูนย์ลงลงกัน
ตัว ตัวศูนย์ยุคกลางคนหนึ่งกับตัวศูนย์ยุคกลาง
อืม โอ้เขียนใส่ใกล้ๆพ่อไปละสามศูนย์ สามศูนย์เขียนไว้นะ
ไปหาบักแต้มอยู่มันว่าหนังสือได้มาดีกว่า ไปเบิ่งมันก็มีศูนย์ที่ทำบักแต้มก็ได้
อืม นี่
แต่ว่าตัวสามศูนย์บ่มี
แต่ว่ามาตะตองวดพ่อบอกอยู่แต่บ่ได้เขียนพ่อบ่เขียนลง
แต่ว่าแต่ว่าเฮาเฮามันมี ของตัวแต่ว่า
อืม
มันก็จับบ่แน่ดอกหนังสือตัวน้ำบักแต้มก็ได้มาทุก
โอ้พ่อคือให้ โอ้พ่อให้ผมเรื่องคือพ่อ
อืม <laughs>
ห้าสามศูนย์ติ
เออ
อาสาธุคอยมานั่นอีกรางวัลที่หนึ่งนะ
ก็ซื้อตัวนี้ตัวเนาะ ก็ยังว่าให้เล่นตัวนี้เด้อครับตัวนี้ตัวนี้ให้เล่นล่างนี่
ให้ว่านี่บ่เปลี่ยนหยังเลย
บ่
ให้บ่เปลี่ยน
ที่เปลี่ยนไปใส่ดิของเฮ็ดได้ซั่น
คันว่าสามศูนย์นี่
อืม
พ่อเว้าอยู่แต่บ่ได้เขียนลง
สามศูนย์กับศูนย์สามนั่นหมเนาะอืม
อันเออพ่อเว้าตัวใดแม่นบ่นี่
เอออย่าอย่าอย่าไปเขียนลง
เออพ่อว่าบ่เขียนลงบาดนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะ
เขาสิอั้นไงเขาสิอั้นเขาสิซื้อบ่ได้ดิ้
โอ ยพ่อ
บ่ว่าแถวแถวเด้อบ่เสีย
อืมแม่นอยู่บ้านพ่อ
บ่อนไผก็สร้างเห็นบ่นี่หั่นเฮาว่าศูนย์มันก็อั้นมาเลย
อืม เออแม่น
ก็เลยบ่ได้ซ้ำได้ก็ได้ น้อยๆแน่ๆไปซั่นแหล้วเขาให้ไปซั่นเด้
อันนี้บ่แม่นเพิ่มเลขเด้อพ่อเพิ่นเว้าในคลิปอยู่
เออบ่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 ได้เพิ่มเลข
ตัวแน่นๆตัว อันระวังสามสิบพ่อเพิ่นว่าบ่ได้เพิ่มเลขเด้พ่อเพิ่นเว้าอยู่
บ่ บ่ได้เพิ่มเลข
อันที่ตะปอตะตะตองวดเนาะพ่อเนาะพ่อเว้าอยู่ว่าสามสิบ
บ้านนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นมันเป็นเลขล่าง บ่ต้องซื้อหลายตัวหรอกเลขซื้อสี่เจ็ดกับเจ็ดสี่ทั้งก็แล้วนี่
อืมแม่น
มันบ่ได้ไปซื้อหลายตัว
เอฟ ซีเอฟ ซี เพิ่นมักว่าเลขพ่อมันหน่อยคู่นะ
มันหน่วยกู
เลขหน่อยคู่บนเป็นบนล่างบนล่าง
ให้เขาเขาเลย มันบ่เขาก็เขาจับบ่ถือกัน
คืองวด
สิว่า
บอกว่าบอกว่า
สิว่าบ่มีบ่แม่นดิ
งวดมื้อนึงพ่อให้ล่างสามคู่ก็เข้าหกศูนย์ศูนย์หกเด้
เออก็เขาละ
ก็เลขสามคู่หนึงเด้
ถ้าเฮาบ่ได้กลับไปซื้อเฮาบ่ได้กลับอันย้ายสู้เลยถือทั้งบนทั้งล่างอะนะ
อ่าเออแม่นี่น่ะก็สิมาโค้งสุดท้ายแม่
เราเราซื้อหลายเด้ บินละเจ็ดร้อยแปดร้อยบ่มีดิมีแต่เป็นละพันเลยมีแต่ซื้อ
อืม อืม
หันห้าพันจังซี่เราก็ไปถือหมื่นนึงเราก็ได้ห้าพันแม่นบ่
เออแม่ก็ยังดีบ่ได้
เราได้อยู่ซุงวดนั่นล่ะ
อ่ะพี่น้อง
งวดเราก็ไปแล้วดิล่ะ
หือ
ซื้อตัวเลขตัวใด <laughs> โอ้ก็ซื้อตัวละสามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่เห็นตัวซั่นดอก คันท่านเจ้าสิซื้อเพิ่มก็ซื้อศูนย์เจ็ดน้ำเด้อซั่นดอก
โอ้อันอันงวดนี้บอกแม่เพิ่นแล้วบ่
เออเราไปแล้วเราไปแล้ว
ก็บอกเพิ่นนั่นบ่
เราไปซื้อดิ
อืมก็แต่ว่าพ่อบอกเพิ่นแน่นๆคืออันศูนย์เจ็ดบ่
เออเราไปแล้ว
ศูนย์เจ็ดบ่
บอกท้องแดงถามแม่หลานเคยเราขายน้ำมันอยู่
อืม
ว่าพ่อได้เด็กตัวนี้แมวซั่น
โอ้โอ้ปานน้ำมันนั่นบ่
เออนี่แต่ว่าเราว่าศูนย์มาซั่นของผมก็ศูนย์นี่ว่าซั่น
โอ้
ท้องแดงว่านะตัวนึงก็ว่าศูนย์ดิ
โอ้แสดงว่าศูนย์นี่ส้นหลายเจ้าอยู่เลย
อืมต้นอะไรเจ้า
แต่ว่ามันมาสี่งวดแล้วเดิพ่อ
มาร้อยงวดก็สร้าง
อ๋อ ตามสูตรเนาะ
อืมตามสูตรมัน
โอ้แสดงแสดงว่าอันศูนย์นี่ส้นหลายอาจารย์ตัวนี้อันที่พ่อไปหามานี่
เอ อว่าท่านนี่ไปหาตาจารย์ว่าที่ไปหาคนไป
บ่บ่ได้ไปเพิ่นบ่ได้ไปเป็นปีละ
แต่ว่าที่ของแดงนี่ไหม
นั่นล่ะ
เราสิบอกของนี่เราก็ว่าศูนย์เก้าดิ
แม่นอันของเพิ่นก็ของเพิ่นก็เข้าตัวกลับ
โอ้กลับว่ากลับก็ว่าเข้าไปตัวหนึ่งศูนย์ก็เป็นตัวหนึ่งเดี๋ยวแต่ว่าเราบ่บอกครูดิ
เพิ่นให้หกศูนย์ อืม
เราว่าศูนย์เก้าเด้อเด็กล่างไม่ใช่ว่าเท่านี้ไหมมันตัวหนึ่งเป็นบนบันตัวหนึ่งเป็นล่าง
แม่นแม่นของ แม่นเลขเล่าเข้าอันเข้าตัวกลับ
มันเขาท่านละแล้วแต่ว่าเราไปจับครูดิ
เข้าตัวกลับบ่เราจับคู่ให้อยู่
เออ
อันเพิ่นส่งให้ตัวพ่อ
เออ
อันเพิ่นส่งให้เอา เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อโค้งสุดท้ายล่ะ
ว่าท่านได้ไปหาคน
อันนี้บนนี่ ส่วนเลขสามตัวบนนี่เนาะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละ
ห้าสามศูนย์แล้วก็ วิ่งศูนย์ ส่วนเลขสองตัวนี่ก็ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็สามศูนย์
อืม ไปสามจุด
พ่อเพิ่นบ่ลงให้
เลขเลขล่างให้
ย่านเขากัน
เลขล่างเห็นท่านี้
เออเลขล่างนี่วิ่งสี่ แล้วก็เจ็ด
ให้เอาซีตัวนี้ล่ะ
อืม
เอาเอาเจ็ดกับซีนี่ล่ะ มันจะเป็นศูนย์เจ็ดก็ได้เป็นศูนย์สี่ก็ได้ดิแต่ว่าตัวเจ็ดนี่ตัวยั่งมัน
เออ
บานนี้เลขเลขบนห้องตัวศูนย์เป็นตัวยั่ง
เอ้าพ่อคันว่าย่างสี่พ่อคือให้
เอ้าก็เขาก็เอาซีอยู่นั่นดิ
ย่างเจ็ดคือให้วิ่งสี่ แต่ว่าก็ติดสี่อยู่เจ็ดสี่สี่สามสี่เก้า
อืม เขาเอาเจ็ดซี ตัวตัวเจ็ดมันอยู่กลางตัวสี่มันอยู่ขอบนี่สินะ
ครับ
โดยมากมันสิไปยังสั่นเลขเขาเห็ด
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่กันละพ่อเพิ่นเน้นย้ำให้แล้ว
ก็ว่าอยู่มีปัญหา
พ่อย้ำให้คักแล้วคือ
เสียเลยเสียเลยบ่ต้องนี่
ล่าง ซื้อเลยบ่ต้องคิดว่าพ่อ
บ่
บ่ต้องคิดเลย
เคยว่าเลข
บนนี่ บนนี่ให้ศูนย์เจ็ดเน้นๆเลย
ศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์นั่นละ
เออกับสามศูนย์โอ้ตัว ตัวศูนย์เก้าเป็นตัวรอง
ตัวศูนย์เก้ามันตัวรองกันขึ้นมันซื้อดอก
อืม การทุนโอ้ครับ
โดยมากว่าใครมาดิตัวนี้
แม่นโอ้เป็นตัวรองเด้อพี่น้องศูนย์เก้า
เออตัวขางว่าใครมาจะมาตัวขอบ
ส่วนล่างนี่เอาแน่นๆก็คือ
เออเนี่ย
เจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นย้ำให้แล้วโค้งสุดท้ายถือทุกงวดเลยแม่เพิ่นเนาะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
ว่ามื้อนึงก็ถือบนถือล่างอีก
คือทุ่งงวดนั่นละว่าว่าหวาจะงวดดอก
เออบ่บายจักงวดถือบ่ถือบ่บนกับล่างบ่ล่างกับบน แต่ว่างวดมื้อนึงบ่ได้บนได้ล่างเนาะ
งวดฟ้ากันไปแล้วก็ได้คือเขา
งวดมื้อนึงแม่เพิ่นบ่ได้บนได้ล่างเนาะ
ไอ้บนในล่างในมือหนึ่งสิ
อืมได้มื้อนึงเอา
งวดฟ้าไปแล้วได้หาพัน
อืมนั่นถือคู่งวดพี่น้องฟังเอา แม่เพิ่นถือคู่งวดเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผม
นี่ไปฮะโชคดีแล้วบ้านั
เอา คร บ
เสียวเนี่ยล่ะเจ้าของ
<laughs> ซื้อครบ ผมยังแต่ผมมีซื้อแต่สามศูนย์ผมได้แต่ลอตเตอรี่นะ
นั่นลาซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่
อันบักแต้มว่าหนังสือเขาเศร้าเฮ็ดอันนี้พอ
เออแม่นเซาเฮ็ดแล้ว
เศร้าเฮ็ดก็ได้ให้แมวแล้วสินะ
เอา ขอให้พี่น้องเฮามันๆเฮงปังๆกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม